ก่อนรับชมโปรดฟังดังนี้ คลิปนี้สร้างเพื่อความสนุกสนาน อย่าคิดหาสาระจากช่องนี้ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วขอให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ แล้วตามไป enjoy กันได้เลย
วันนี้เรามาร้านอาหารครัวเจ๊หน่องนะคะครัวเจ๊หน่องแซ่บเวอร์เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถเข้าไปที่ร้านนะคะเขาจะมีบริการรถซาเล้งให้ด้วย อืม ไปไปด้วยเปล่าไปด้วยเปล่ายังนั่งได้นะมาเร็วเดี๋ยวอีกรอบนึงจะได้ไปพอ มาเอาน้องมาด้วย เอามามามา นี่ไงนี่ไงนั่งกับป้าปอย อืม
วันนี้เราพาทุกคนมารับประทานอาหารมื้อเที่ยงอยู่ที่ร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์ซึ่งเป็นร้านที่อยู่ในเขตชุมชนเก่านะคะปากน้ำประแสร้านของเขาเนี่ยจะติดริมน้ำเลยนะคะบรรยากาศดีมากก่อนที่เราจะเข้าไปร้านเขาได้เนี่ยเขาจะมีที่จอดรถอยู่ด้านนอกเราต้องนั่งรถซาเล้งเข้ามาอย่างด้านในร้านนะคะเพราะว่าด้านในเนี่ยเอารถเข้าไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่จอดรถเนื่องจากที่นี่เป็นเขตชุมชนเก่านะคะบรรยากาศคือจะให้ feel อารมณ์แบบว่าย้อนยุคไปเลยอีกหนึ่ง
เป็น
moment ที่น่ามาเก็บบรรยากาศนะคะเพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีมากดู feel สิ feel ย้อนยุคสุดๆบ้านริมน้ำเอ่ยหมู่บ้านเขตชุมชนเก่าเอ่ยโอเคถึงร้านแล้วค่ะเดี๋ยวเราลงไปดูด้านในร้านกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปในร้าน ขอบคุณค่ะ ไปดูที่นั่งกันนะคะ ห้าโอ้หลายคนเลยค่ะนับนับสองสี่ เจ็ด เจ็ด แปดเก้า เก้าคน
และนี่ก็คือบรรยากาศด้านในร้านนะคะมีโต๊ะเพียงพอนะไม่ต้องกลัวว่าเข้ามาแล้วจะไม่มีที่นั่งและคือ feel บรรยากาศดีมากติดริมน้ำแบบนี้เลยลมพัดเย็นมากไม่ต้องกลัวว่าเข้ามาแล้วนั่งแล้วจะรู้สึกร้อนอึดอัดหรือเปล่าบอกเลยไม่บรรยากาศโล่งปลอดโปร่งมากแล้วก็วิวดีสุดๆเนื่องจากว่าเรามากันหลายคนเดี๋ยวเราต้องต่อโต๊ะนะคะเป็นสองตัวติดกัน
อันนี้จะเป็นรายการเมนูแนะนำนะคะ
ได้เวลาสั่งอาหารแล้วค่ะเมนูที่เราดูก็จะเป็นเมนูแนะนำก่อนเลยว่ามีอะไรน่าทานบ้าง
โอ้ เมนูแรกก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานค่ะอยากลองชิมเลย
เมนูแรกมาแล้วสำหรับใครที่ชอบทานเส้นแนะนำเป็นเมนูนี้เลยก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานจัดมาสองจานเบาๆและบอกเลยว่ารสชาติดีอร่อยมาก ตอนสั่งยังแอบงงพอกินเข้าไปแล้วโอ้โหตาลุกวาวต้องสั่งเพิ่มเป็นจานที่สาม
เมนูต่อไปจ้อเคยนะคะ
เมนูแนะนำที่สองใครไม่เคยแต่ที่นี่จ๋อเคยตามด้วยส้มตำปูปลาร้าค่ะ อีกหนึ่งเมนูเป็นเมนูไก่ต้มกะวานซดน้ำร้อนๆแซ่บสุด
อันนี้คือ เมนูคั่วหอยมะระนะคะ แต่ว่าไม่มีมะระนะคะ เพราะว่ามันเป็นชื่อหอย
ส้มตำกินได้
ใช่ไหม แล้วคนกินก็คือ คนกินก็คือแทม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 
คนนี้ด้วย คนนี้ด้วย คนนี้ด้วย
อีกเมนูที่เด็กๆเลือกสั่งมากินก็คือแกงหอยมะระ ซึ่งเป็นหอยมะระนะคะ ที่ไม่มีมะระมันเป็นแกงกะทินั่นเอง
กุ้ง กุ้ง กุ้งฝอย อ๋อเขาเลยเป็นเคยใช่ไหมที่ว่าเคย
เคย เขาเรียกว่าเคยไม่ใช่กุ้ง ที่จ้อเคยก็คืออันนี้แหละ อืมเมนูนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยข้าวผัดโป๊แตก เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างคะ
อืมใช้ได้เปรี้ยว เปรี้ยวแบบแต่
เดี๋ยวขอชิมกัน เหมือนเหมือนต้มยำมาผัดไหม
ใช่ ใช่
เหมือนมันมีมะนาวเป็นแบบสิบสิบลูกรวมกันอยู่ตรงนั้น
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำข้าวผัดโป๊ะแตกได้ความเข้มข้นของเครื่องแบบต้มยำแท้ๆแบบอร่อยมากใครที่แบบชอบทานเปรี้ยวๆต้องแนะนำข้าวผัดโป๊ะแตก
นะ จานนี้คือข้าวผัดประแสนะคะ
เมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนูก็คือข้าวผัดประแสเป็นเมนูที่เครื่องแน่นมากๆแล้วจุดเด่นของเขาก็คือข้าวผัดที่มีกลิ่นอายของกระทะคือลอยเด่นขึ้นมารสชาติเป็นเอกลักษณ์มาก
ว้าว
ตอนนี้ทุกคน enjoy กับการรับประทานอาหารที่นี่สุดๆค่ะทั้งบรรยากาศดีอาหารก็อร่อยแต่ละเมนูนี่คือพลาดไม่ได้เลยยิ่งเป็นเมนูแนะนำ confirm ได้เลยว่าอร่อยจริงใครที่กำลังหาที่ทานข้าวบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะมากันได้ทั้งครอบครัวก็แนะนำเป็นที่นี่เลยร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์อยู่ปากน้ำประแสนั่นเองค่ะ
ให้ดูเมนูที่เราสั่งมาทั้งหมด หมดไม่เหลือ ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือซ่ายกเว้นคนนู้นนะคะเพราะคนนู้นเขากินน้อย
ไม่เหลือสักเมนู
ทุกเมนูที่เราสั่งมาในวันนี้จะบอกว่าไม่มีเหลือสักเมนูเจ๊หน่องแซ่บเวอร์ร้านนี้ไม่เกินจริงนิสาพาไปเลาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนพาไปเลาะที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ